โอเคนะครับตัวนี้ ไม่แพงด้วยครับ สุดยอดมาก สวัสดีครับวันนี้เปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นพัดลมหม้อน้ำนะครับ นี่ครับผม ยึดแบบนี้แหละครับ นี่ครับผม พัดลมหม้อน้ำแรงมากครับ นี่ลองดูว่าจะใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ นี่ยึดเรียบร้อยครับเดี๋ยวใส่ท่อดูดควันครับผม สำหรับตัวปล่องดูดควันนะครับ เป็น12นิ้วเท่ากันกับพัดลมนะครับ มันไม่สามารถลงไปครอบแล้วก็ยึดติดได้นะครับ ต้องใช้ตัวรีดิวนะครับ รีดิวผมก็เอาเป็นถังนะครับ ถังเก่านะครับ นี่มันจะครอบแล้วก็จะมีหูยึด ให้เราได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไป ยึดน็อตด้านในนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ให้มันติดไว้แล้วก็ ใส่เป็นปล่องขึ้นไปเลย นี่ครับ โอเคครับเรียบร้อย เตรียมใช้งานครับผมติดตั้งขึ้นเรียบร้อยครับเป็นพัดลมตัวใหม่นะครับพัดลมหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มันต้องใส่ switching นะครับ นี่ switching แล้วก็ใส่ไว้กระปุกนะครับ อันนี้เสียบปลั๊กเอาก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เร่งด่วนนะครับ ดูครับดูดแรงไหม นี่ครับ มีเสียงดังนิดนึงนะครับเสียงดังมากกว่าตัวพัดลมตัวสีแดงนะครับ โอ้ยนี่โอเคเลยอ่ะ อันนี้เป็นพัดลมของหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนเป็นพัดลมหม้อน้ำนะครับดูไม่ออกมาด้านหน้าเลยนะมันจะดูดแรงมากครับ ตอนแรกเราใช้พัดลมตัวแดงใช่ไหมครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่พัดลมหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ลมไม่ออกมาด้านนอกเลยนะครับผัดกะเพราไม่ค่อยมีกลิ่นเลย แรงมากครับผม โอเคนะครับตัวนี้ ไม่แพงด้วยครับ สุดยอดมาก โอเค